สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานเจ๊แนนครับ กับเจ้าเกษตรพัฒนา รุ่นร้อนกว่าไฟครับ เก็บเกี่ยวข้าวนาปี 2025 ครับ ที่อำเภอนางรองพี่น้อง ข้าวมะลิ กข 15 ครับ โอ้ แปลงนี้ก็รวงดีจัดครับ รวงดีแบบตั้งๆ พี่น้อง อาจจะล้มบ้างเป็นบางส่วนครับ ก็ถือว่าอย่างนี้รถเกี่ยวเกี่ยวสบายพี่น้อง อาจจะต้องหลบต้นไม้เยอะหน่อยครับ แปลงนี้ ช่วงไหนที่ข้าวล้มก็ไปเร็วไม่ได้ครับ เกี่ยวเร็วไม่ได้นะ ต้องค่อยๆ เก็บ เก็บให้หมดครับ เก็บให้ละเอียดพี่น้อง เกี่ยวนิ่มๆ เลยครับคนขับ ถ้ารถเกี่ยวเกี่ยวช้าอย่างนี้นี่แสดงว่าเจอข้าวล้มเพื่อนๆ แต่ถ้าเจอข้าวตั้งนะ โอ้โห ดันสุดๆ ครับ เดี๋ยวก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ช่วงที่มีข้าวล้มก็น่าจะใกล้หมดแล้ว ก็ข้าวตั้งๆ ก็น่าจะอยู่ตรงกลางแปลงนี่แหละครับ ทีมงานเจ๊แนนครับ เจ๊แนนเสี่ยเมินสั่งลุย เสี่ยเมินขับเองครับ กับเจ้าเกษตรพัฒนา รถคู่ใจเสี่ยเมิน น่าจะติดคอครับ กลืนไม่ลงอีกแล้ว กลืนไม่ลงครับ แหม แปลงนี้หนานะ แปลงนี้ข้าวหนาครับ ติดคอครับ อ๋อ คายได้ไหม กลืนไม่ได้ คายไม่ได้ครับ ได้ไหม